สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในช่องเกษตรน้อมนำ นะครับ วันนี้นะครับทางช่องเกษตรน้อมนำได้มีโอกาสนะครับเปิดฟาร์มเปิดสวนหลังบ้าน นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาชม สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ว่าได้นะครับเป็นสวนที่อยู่หลังบ้าน นะครับ ก็จะมี สัตว์เลี้ยงนะครับ หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่กบหอยปลานะครับ แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเพื่อที่จะไว้รับประทาน นะครับ เป็นพื้นที่ประมาณ ไม่ถึงงานนะครับตรงนี้พื้นที่หลังบ้านนะครับ ก็จะจัดสรรปันส่วนนะครับด้านนี้ก็จะเป็น คอกเป็ดนะครับ แล้วก็ไก่ นะครับไก่พื้นบ้าน นะครับไก่พื้นเมือง นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่ไซส์ บ่อขุน นะครับ บ่อขุน ด้านนี้ก็จะเป็น กบ นะครับ อายุก็ประมาณ1 เดือนกว่าๆนะครับ500 ตัวในบ่อขนาดเล็ก นะครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับไซส์ ขุน นะครับ ขนาดเท่า กับ ลูกกอล์ฟนะครับประมาณนี้ นะครับนี่ นะครับ เป็นลำต้นนะครับลำต้นของมะละกอนะครับ เอามาให้เขาเกาะแล้วก็กินเป็นอาหาร นะครับ บ่อขุนนะครับอาหารของเขาก็จะเป็น พวก เศษผักต่างๆนะครับเปลือกแตงโม ต้นกล้วยต้นมะละกอใบมะละกอใบ ก้านกล้วยอย่างนี้นะครับ กินหมดทุกอย่างครับ อันนี้เป็นต้นผงชูรส นะครับ อาหารโปรดของเขาเลย ก็จะมีข่า ตะไคร้นะครับมะเขือ นะครับปลูกไว้ หลังบ้านนะครับเพื่อที่จะไว้บริโภค นะครับบ่อนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่สีทอง นะครับก็มีอยู่ได้100 กว่าตัวนะครับเชอรี่สีทอง นี่ครับ อาหารของเขาก็คือผักตบชวา นะครับผักตบชวา เศษผักต่างๆนะครับ ตอนกลางคืนเขาจะขึ้นมา เยอะนะครับ ก็จะมีหลายขนาด นะครับ เป็นเชอรี่สีทอง บ่อนี้นะครับก็จะเป็นบ่ออนุบาล นะครับ บ่ออนุบาล นี่ครับ จะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ สีน้ำตาล นะครับนี่คือลูกหอยของเขาอายุ3 สัปดาห์ นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นไข่หอยนะครับที่เรานำมาฟัก นะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดนะครับป้องกันฝนแล้วก็แสงแดด นะครับไม่ให้ โดน ไข่หอยนะครับ เพราะจะทำให้ไข่ฝ่อแล้วก็ไม่ฟัก นะครับอันนี้เป็นบ่ออนุบาล บ่อนี้นะครับก็จะเป็นบ่อ ไซส์ใหญ่จัมโบ้นะครับเพื่อที่จะ ไว้ จำหน่ายนะครับ ไว้รับประทานไว้ ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับขนาดไซส์นี้ ก็จะ อยู่ที่ประมาณ 7-8 ตัวนะครับต่อ1 กิโล เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้นะครับ เยอะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถที่จะ มาติดต่อซื้อ นะครับไปเลี้ยงหรือว่าไปรับประทานได้ นะครับ ของเรามีตลอดครับมีเยอะมีตลอดทั้งปี นะครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ นะครับ ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งก็จะประมาณ ขีดครึ่งนะครับอย่างนี้ นี่ครับ ขีดครึ่ง นะครับ ก็จะอยู่ที่ 7-8 ตัว9 ตัวนะครับต่อ1 กิโลกรัม นะครับ ไซส์นี้นะครับ สามารถที่จะมาเลือกจับเอง ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการนะครับจะไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าไป ประกอบอาหารลาบก้อย ปิ้งย่างนึ่งนะครับทำอาหารได้หลายอย่างนะครับผัดกะเพรา เดี๋ยวจะพามาดู ไซส์ขุน นี่ครับ เป็นไซส์ขนาดเล็กและก็กลางนะครับ รวมอยู่ในบ่อเดียวกัน สำหรับไซส์ใหญ่นะครับไซส์จัมโบ้นะครับเราก็จะขายกัน นะครับอยู่ที่ กิโลกรัมละ50 บาท นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับสามารถที่จะมาเลือก นะครับ เลือกเองเลือกตักเองจับเองได้เลย นะครับตัวขนาดนี้นะครับใหญ่ๆนะครับ กิโลกรัมละ50 บาท นะครับไซส์สำหรับไซส์เล็กลงมานะครับราคาก็จะลดหลั่นลงมานะครับ20 30นะครับแล้วแต่ขนาด25 30 40 50นะครับมีหมด นะครับ มีเยอะครับ แล้วก็อีกหลาย บ่อนะครับซึ่งอยู่ ห่างกัน อีกคนละที่ นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับก็ ในช่องเกษตรน้อมนำนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับที่อยู่ หน้าคลิปนะครับ ติดต่อเข้ามาครับ